โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆนะจัดกันในเกมตำนานแห่งเพอร์ซิอูสนะครับในค่าย พี จี นะในช่วงเวลานะครับห้าทุ่มยี่สิบนาทีสำหรับสายตามนะครับต้องบอกว่าห้ามพลาดนะครับวันนี้กลับมาแล้วครับเพื่อนๆวันนี้เอาเข้ามาบางๆนะครับที่ห้าร้อยนะครับสำหรับใครอยากให้ผมปั่นให้นะครับ เพิ่มเติมทางด้านล่างขออย่างเดียวให้เป็นยูทลิขสิทธิ์แท้ ที่ผมเล่นเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ อ่ะ อย่างนี้จบเลยเม็ดแรกก็มาแล้ว เกินไปเปล่า เกินไปเปล่าอย่างนี้เพื่อนๆ นะครับเกินไปเปล่าจัดไปครับสิบหมุนนะเพื่อนๆวัดไปเลยนะครับดูซิว่าจะได้หรือไม่ครับในสิบหมุนนี้ นะครับ เข้าเข้าเข้าเร็วแต่โคตรเกลือ มันเป็นช่วงเวลานะครับมันไม่ได้เข้าเวอร์นะครับเพื่อนๆ ถ้าให้ผมไปเล่นในช่วงเวลาที่ไม่ใช่อย่างเงี้ยไปเจ็ดโมงกดยังไงก็ไม่เข้า นะครับ เกลือครับ แต่เกลือไม่มากแต่ก็บวกอยู่นะครับแต่ก็ไม่ถึงว่าแบบว้าวนะครับขึ้นมาสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะ ขอไปต่อ เม็ดละร้อย ลองดูครับ ถ้ามันเข้าเม็ดแรกอย่างเมื่อกี้นะครับรับรองว่ามีอีกแน่นอนนะครับ โอ้โหไม่ต้องแล้ว ไอ้เวนกดทีเข้า เก้าพัน กดทีเข้า เก้าพัน แบบไม่ต้องติด scatter คราวนี้เพิ่มเลย ลองดู มีซื้อฟิลิปปินส์เมื่อวานเกมนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยเม็ดนี้ไอเวนสองหมื่นสี่จบ โอ้โหโอ่งนครสวรรค์มาทีแตกรู้เรื่องครับคำเดียวจุกๆครับเพื่อนๆ ไม่ถึงสามนาที นะครับไม่ถึงสามนาที ต้องบอกว่าสุดจัดเพื่อนๆไม่ถึงสามนาทีครับ ดีดมาอีก สองหมื่นสี่พัน เอาว่ะตอนนี้มี สามหมื่นห้าพัน เพื่อนๆเอาเข้ามาแค่เบาๆอะ หลักร้อยเท่านั้นแต่ต้องบอกก่อนนะ นะครับขอให้เล่นในลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นนะครับผม ลิขสิทธิ์เถื่อนนะครับไม่แนะนำนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับไม่ควรรับชมนะครับวันนี้ขอตัวหนีไปก่อนนะครับเพราะว่ามันแตกค่อนข้างที่จะจุกแล้วนะครับเดี๋ยวอดใจไม่ไหวกดเบ็ด สองพัน เป็นไงลองทีหนึ่งดิ ลองทีหนึ่งลองทีหนึ่งจบไปเบสเลิก พอ พอครับเพื่อนๆจบสวย ช็อกดิเจองี้ช็อกดิ ไวจาดผมบอกเลยนะครับว่าไวจาดนะครับ โอ้โหแสนห้า เฮ้ยเลิกเลย เลิกครับเพื่อนๆอย่างนี้เลิกครับ มาทุกเปิด นะครับและแตกนอกด้วยนะครับเพื่อนๆไม่ได้เข้า scatter แตกนะครับ เฮ้ยดีเลยค่อนข้างดีครับสำหรับเกมตำนานเทพแห่งเพอร์ซิอูสนะครับสำหรับค่าย พี จี นะครับแล้วก็เน้นย้ำนะครับว่าลิขสิทธิ์แท้ นะครับเพื่อนๆเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับไม่ควรรับชมนะครับใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามีคนเชื่อผมอยู่แล้วก็ปังปรีเก้ไปแล้วหลายๆคนนะครับสำหรับใครอยากให้ผมปั่นให้ขออย่างเดียวขอให้เป็นลิขสิทธิ์แท้ นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างเท่านั้นนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับไม่ควรรับชมนะฮะโอเครายละเอียดอยู่ทางด้านล่างเน้นไว้แค่นั้นแหละนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับเลิกให้เป็นเย็นให้ได้นะจ๊ะ